ในรถสาธารณะด้วยครับและใช้ความเร็วค่อนข้างสูงมากตามที่
จากการที่พวกเราลงสแกนพื้นที่ตามโครงการ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย มันมีผลไหมที่ในอำเภอ ทางแขวงทางหลวงแขวงทชต่างๆลงไปทำงานกันแล้วก็ทางนายกการเดินทาง ใช่ไหมครับแต่ว่าเอาสักย้อนกลับไปอาจจะเอาค่าเฉลี่ยสามปีเหมือนกับที่เราเอาตัวเลขตรงนี้จุดต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะเราก็รู้ว่าในทางสายหลักๆอะไรต่างๆศูนย์สองหนึ่งหกสองเนี่ยก็ถือว่าถ้าตัวเลขอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่า
ครับว่าจากการประมวลผลข้อมูลอุบัติเหตุแล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงที่ผ่านมานะครับ ทางทาง ศูนย์สปทเองจะได้ปรับแผนการดำเนินงานซึ่งก็จะเน้นอยู่ สามเรื่องนะครับจะได้ ประสานทางคณะ ทำงานด้านการบังคับใช้กฎหมาย ต้องวางแผนการแก้ไข โดยใช้งบประมาณตามแผนระยะเร่งด่วนและระยะยาว สามร้อยหกสิบห้าวันเรียนเชิญครับ
รับทราบไว้ ที่ที่เราเราพอยไว้นะฮะเก็บไว้หมดนะครับ นิ่งนอนใจคือ ในความเป็นจริงก็คือพอเราปิดจุดแล้วเราก็ยัง เราก็ยังไม่ได้เยียวยา
จากการวิเคราะห์ในภาพรวมนะครับในช่วงของ เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับที่ ครบกำหนดแล้วจากที่ทางฝ่ายเลขาโดยทางสำนักงานกพได้สรุปโดยเฉพาะตัวเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอันนี้อาจจะมีประเด็นที่เราเคย เป็นห่วงกันก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นนี่โดยหลักก็ยังเป็น ถนนของทางท้องถิ่นหรือทางอบตนะครับเท่าที่ดู พยายามเน้นให้ด่านชุมชนเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาก็ทำให้ส่วนหนึ่งก็คือภาพรวมในภาพรวมเนี่ยดีขึ้นอันนี้ก็เชื่อว่าในส่วนมาตรการวาระสามร้อยหกสิบห้าวันที่เราดำเนินการก็คือเราพยายามจะขับเคลื่อนโดยให้ทางสวทของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่บริหารจัดการตัวข้อมูลในส่วนของพื้นที่ของตำบลตัวเอง
นะครับแล้วก็ถอดในส่วนของอำเภอใครอำเภอเรานะครับแล้วก็ไปประชุมซักซ้อมกัน นะครับมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆที่จะช่วยกระตุ้นแล้วก็ชื่นชมว่าเมื่อเราร่วมร่วมกันสร้างร่วมกันหน้าที่มาคุยกันว่าเราจะ เติมอะไรต่างๆเพื่อจะช่วยชาวบ้านได้นะครับก็ยังไม่อยากจะให้ว่าจากนี้ factor เนี่ยเราทำงานกันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นด่านหลักด่านรองหน่วยงานถนนคนรถนะครับหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หมวก นะครับต้นทางก็ครับผ่านกระบวนการหนึ่งก็คือการกลั่นกรองหรือการคัดกรองการเดินทางของคนผ่านด่านชุมชนกรุณาในการที่จะสร้างการรับรู้นะครับการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนร่วมกัน นะครับขอบพระคุณสปทอำเภอท่านในอำเภอท่านผู้กำกับ ทางสาธารณสุขนะฮะท้องถิ่นท้องที่นะฮะรวมทั้งพี่น้องประชาชนครับที่ได้ ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับก็ขออนุญาตได้ถือโอกาสนี้ได้ ปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน จังหวัดศรีสะเกษนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ ก็ในภาพรวมก็ถือว่า สิ่งที่เราได้ดำเนินการตามมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องถนนเรื่องคน รวมทั้งการที่เราวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงแล้วก็มีการ ร่วมไม้ร่วมมือกันแก้ไขเนี่ย ส่งผลให้เมื่อเทียบกับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปีหกสองนะครับปีหกสองก็ถือว่าในส่วนของจำนวนครั้งแล้วก็ จำนวนผู้บาดเจ็บเนี่ยลดลงนะครับลดลงจำนวนที่พอสมควรนะครับแต่ว่าแต่มีจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ถือได้ว่ามาตรการในการเรื่องของการรณรงค์เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้อง วิเคราะห์ต่อไปก็คือว่าความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุ นะครับว่ามันมีมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเช่นเรื่องของการเมา นะครับเรื่องการไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ทำความเร็วเกินกว่ากฎหมายที่กำหนด นะครับ ข้อสังเกตก็คือว่าในครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่เราควบคุมในถนนสายหลักอย่างเข้มข้นเนี่ย ก็เหตุก็จะเกิดในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ มีการดื่มสุรานะครับนี่เป็นเหตุผลที่ อยู่ที่ตัวคนมากกว่าในเรื่องของปัจจัยอย่างอื่นนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาสังเคราะห์วิเคราะห์กันเพื่อที่จะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องครับ